สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่าย วันนี้เราเจอพ่อลูกบรรทุกซิ่งครับนี่น้องอ้อ
ครับผม
นี่ก็พ่อน้องอ้อครับ นี่ <laughs> วันนี้ก็เราก็จะไปถ่ายบนภูพานกันนะครับ
ใช่ครับผม
นี่ โอ้กี่เที่ยวแล้วเที่ยวนี้
เที่ยวนี้ไม่จำไม่ได้เหมือนกันครับวิ่งงานจนลืมวันลืมปีลืม้เดือนแล้ว
เหรอ โอ นี่วันนี้ก็ได้เจอตัวจริงแล้วคนดังนะเนี่ย
รู้จักกันมาเกือบจะสามปีแล้ว
<laughs> ใช่แต่ยังไม่ได้เคยเจอกันเลย
ใช่ครับผมครั้งแรก
เพื่อจะหาเวลาเจอกันได้
จังหวะไม่ตรงกันนะ
<laughs> นี่ ใช่จังหวะไม่เจอกัน นี่โอ้โห
ไม่ได้เจอตั้งไม่ได้เจอเลยแหม
ใช่หลายปีเลย <laughs> ใช่ครับ
สองปีแล้วนะ
จะสามปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบหกธันวาอีกแค่สี่วันจะข้ามปีแล้ว
วิ่ง วิ่งตะกล
<laughs>
ไม่วิ่งเขาภูพานหลายรอบแล้วไม่เจอตากล้องสักทีเลย
เพื่อจะ ใช่ <laughs> ผมก็นานๆขึ้นไปครับนะฮะ นี่ อันนี้ไปใส่ ใช้ร่างมาใหม่นี่ อันนี้อนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
อนุมัติ
อ๋อ
อนุมัติเพราะยูทูบเบอร์
อ๋อ พอยูทูบเบอร์
เป็นความฝันที่อยากจะใส่มานานมากครับผม
อืม
เพราะว่าเขามีเขาบอกว่าที่ว่าไม่ค่อยให้ใส่อ่ะมันมีตัวนี้อยู่
อ๋อ มาตรฐานคุณภาพบริการรถบรรทุก
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นที่ว่าเวลางานวิ่งงานมันจะวิ่งง่าย
อืม แล้วแล้ว
หน้างานบางทีบางทีมีลูกแล้วหน้าลูกอะไรเงี้ยใส่แล้วมันเจอปัญหา
อืม
แตกอะไรต่างๆหน้างาน
แตก อ๋อ
ทีนี้หน้างานเขาก็บอกมาเลยเสียใหญ่เขาเลยให้ถอด
เมื่อก่อนสมัยก่อน
เออ ให้ถอดไม่ให้เกิดปัญหาเลย
ใส่
อ๋อ แล้วแล้วมีอันต่อไปไหมนี่ <laughs> อะไร
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอันนี้
อ๋อ
ซุ้มบันไดสั่งไปแล้ว
<laughs> บันไดซุ้มบันได
จะสานต่อของพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งเปลี่ยนไปเอาเก่าของแกมาใส่แต่ว่าทำสีเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วครับผม
โอ้โห อ๋อ เข้ากับตัวสีรถเลย
ใช่ครับเดี๋ยวสเกิร์ตนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นตัด ตัดตัดทำกิ๊บล็อกครับผมแล้วก็ทำเป็นบานพับแทน
อ๋อ เวลาแบบ
ใช่ครับผม
ขึ้นที่สูง
เวลาแบบว่าเราเจอที่หน้างานนั่นหน่อยแล้วก็เอาเปิดขึ้นได้
อืม
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
นี่รถเงาตลอดเลยนี่ น้องอ้อขัดขัดล้างตลอดเลย
เมื่อวานผมขึ้นมามันจะเงากว่านี้แต่ว่า
เหรอ
เมื่อเมื่อกี้ไปจอดปั๊มโฮแชร์ก็เลยล้างมา
โอ้
มันไม่ค่อยเลี่ยมเท่าไหร่
<laughs> โอ้นี่มีไฟด้วย
ใช่ครับผมสปอตไลท์
โอ้โหสปอตไลท์
มีพัดลมด้วยนะพี่ข้างหลังเนี้ย
เหรอ เอาเหรอ
ถ้าถ้าเปิดพัดลมมันจะมีพัดลมข้างหลังอยู่
อ๋อไม่ให้ไฟไม่ให้ไฟร้อน
ใช่ครับไอ้ที่จริงอ่ะสปอตไลท์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเปิดเนี้ยมันจะร้อนใช่ไหมพี่แต่อันเนี้ยอันนี้มันจะอุ่นๆแต่ข้างหลังมันจะร้อนแทนพัดลมมันจะร้อนแทน
ใช่ อืม อ๋อระบายความร้อนด้วย
ระบายความร้อนครับ
โอ้โห เมื่อคืนนี้ไปนอนลาว <laughs> เดี๋ยว
พี่หนาว
<laughs>
ก่อไฟผิงตั้งแต่ห้าโมง
เหรอ
ใช่อากาศหนาว
อ๋อ ตู้ไม่มาเลยนะ โอ้โห
เอามาแต่หางเปล่ามาเอาตู้เราไปแล้วก็ไม่เอาตู้มาให้เรา
อ๋อ
เอาตู้หนักไปแล้วเสร็จแล้วก็ไปเอาตู้หนักไปอีกวัน
โอ้โห โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวขอรีวิวรอบรถหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวให้น้องอ้อรีวิวหน่อย
รถก็จะส่วนมากก็จะมีสเกิร์ตหลักๆเลย แล้วก็จะเป็นฝาครอบน็อตก็ซื้อมาใหม่ครับผม
อ๋อใส่มาใหม่
ใช่ครับก็ซื้อผมใส่ก็สไตล์เด็กรถนะงบน้อย
โอ้ <laughs> อืม
แต่งเอาแบบพอดีพองาม แล้วก็มีกันฝุ่นยื่นมานิดนึง
อืมนี่ก็ไฟ
แล้วก็มีไฟ
ใส่สีฟ้าด้วย
ใช่ครับ
ให้เข้ากับตัวรถด้วย
ถ้าว่าเป็นตอนคืนพี่จะเห็นไฟในนี้ ไฟในนี้จะติดด้วยกันประมาณสามหลอด
อืม
ไอบูสองแล้วก็
อ๋อเป็นหลอดใหญ่เลยเนาะ
หลอดแดง ยาวหลอด
นี่เดี๋ยวพาดูรอบรถ อ๋อวันนี้ไปสองคัน
ใช่ครับผมไปสองคันที่จริงจะไปสามแต่คันตัวแรงเขาจะไปอีกทางหนึ่งครับผม
อืมนี่ก็ไว้ของไว้อะไรนะครับนี่ เดี๋ยวขอดูบั้นท้ายสักหน่อย
ท้ายตอนนี้รู้สึก จะรอยขีดข่วนเยอะ
<laughs> นี่ <laughs> โอ้มีทอมไปดิ
ใช่ครับ
นี่ไทเลอร์อเมริกาแล้วก็สายด่วน วี ไอ พี
อันนี้เป็นประธานเนี่ยเป็นน้าผมเอง
อ๋อ
เป็นชื่อน้าเหว่าวแกให้มาครับผม อันนี้พี่หนึ่งก็ให้มาสติกเกอร์เขาให้มาหมดเลยผมก็เลยเอามาติด
อืม อ๋อนี่เป็นชื่อตัวเองด้วย
อันนี้ไปรีวิวไม่ได้คลิปไปซื้อสติกเกอร์
<laughs>
number แล้วไปรีวิวอ่าร้านเขาเล่นๆที่ราชบุรีเขาก็เลยทำแผ่นมาป้ายไวนิลมาให้เมตรเมตรคูณเมตร
โอ้
ใส่ number ให้แล้วก็ใส่ชื่อเฟซให้ครับผม
อืม โอ้โห นี่ยูทูบเบอร์คนดังนะครับนี่
ทำเอง
<laughs> แล้วเราลงลงไปเอาทุเรียนมันต่อไหมเนี่ย
ไม่น่าจะได้ลงไปแล้วครับพี่เพราะว่าขอลาหยุดเข้าบ้านครับผม
อ๋อ อ๋อจะปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่ครับถ้าว่าไม่ได้หยุดก่อนปีใหม่อ่ะเขาบอกว่าถ้าทำงานข้ามปีมันก็เหมือนทำงานไปอีกทั้งปี
อืมมันก็ไม่ได้พักผ่อน
ใช่ครับผม
นี่แต่งเรียบเรียบนะครับแล้วก็นี่
สไตล์เด็กรถแต่งเอง
นี่ <laughs> แต่งเรียบเรียบนี่แหละเดี๋ยวถึงไม่ได้เสียเงิน
ใช่
<laughs> นี่
อันนี้โดนไปสามพันสอง
เหรอ
อันนี้มันมันประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งแต่ที่จริงมันมันก็พอๆกับสิบสองอะที่จริงมันราคาประมาณสามพันห้า
อืม
พอดีเจ้าของร้านบอกผมผิดผมเลยได้ส่วนลดมาสามร้อย
เออได้ส่วนลดด้วย
ใช่ครับผม
อืม นี่ใครติดตามก็จะได้เห็นกันว่าไปใส่มาแล้วนะครับ นี่ <laughs> รอเลย
จริงอ่ะ อ่าสีกันชนมันจะไม่ใช่สีนี้ฮะอันนี้มันเป็นกันชนเคมมา
อ๋อโอเคมา
ที่ที่เนี่ยดูพี่ มันมันแตกแล้ว รถผมมันสองปีที่จริงกันชนมันต้องใหม่กว่านี้แต่ว่าถ้าว่าไม่ได้ดูแบบละเอียดเยอะมันก็จะดูสวยอยู่
อืม ใส่มันก็สวยอยู่แล้วไป เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนี่คลิปนี้ก็ฝากติดตาม น้องอ้อพ่อลูกบรรทุกซิ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ไปเจอ
ตามช่อง YouTube และ TikTok ด้วยครับ
นี่ <laughs> ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยว
ตามพี่เต้ด้วยนะครับรู้จักรู้จักกันมาสามปีนะครับผมตั้งแต่
ใช่ เพิ่งมาเจอกันเนี่ย
ใช่รู้เห็นเคยเห็นตั้งแต่พี่เมื่อก่อนถ่ายรถพี่นนท์ใหม่ๆเลยแล้วผมก็อยากจะมาเส้นนี้แต่พ่อไม่ค่อยมาแล้วพอมาปุ๊บ
ใช่ <laughs>
พี่เต้ก็ไม่ค่อยอยู่
เออ ใจไม่ค่อยอยู่ส่วนมากจะหยุดแต่เสาร์อาทิตย์
<laughs> ใช่ครับผมช่วงนั้นผมมาวันศุกร์
อืม
วันเสาร์ก็ รอบนั้นไม่แน่ใจว่ากลับไปไหนก็ไม่เจอพี่อีก
ใช่เพราะว่า
อ๋อช่วงนั้นพี่ไปนู่น ไปเกี่ยวข้าว
ไป ใช่ไปเกี่ยวข้าวช่วงนั้นไปเกี่ยวข้าวทำนาอยู่ช่วงนั้นนะ
ใช่เกี่ยวข้าว ใช่ครับผม เสียดายมากครับ
<laughs> ใช่
รอบนี้ก็ดีใจที่ได้เจอครับผม
ดีใจที่ได้เจอกัน
ใช่
นี่ไป นี่ครับ นี่น้องอ้อก็กำลังจะผ่านเส้นนี้นะเดี๋ยวโค้งปิ้งงูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปรอนู่นครับ เขาโค้งปิ้งงูภูพานสกลนครนะครับ ไปกันเลยครับ
นี่ครับน้องอ้อพ่อลูกสายบรรทุกก็กำลังจะเดินทางไปยังนู่นแล้วครับสระบุรีก็แล้วก็น่าจะลงใต้หยุดปีใหม่นะครับ นี่ดีใจมากๆเลยนะที่ได้เจอน้องกับพ่อน้องอ้อนะครับวันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสได้ถ่ายนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับก็ขอลาไปกับภาพบรรยากาศสวยๆบนโค้งปิ้งงูภูพานแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ